อ่ะวันนี้เรามาทำไอติมนะคะ มีถุงซิปล็อกใบใหญ่ ถุงซิปล็อกใบเล็ก แล้วก็มีอะไรคะพี่ตุล
นมวั
นมฮะ
แล้วก็อะไรอันนี้ เกลือ
เกลือ อันนี้น้ำแข็ง
เดี๋ยว ค่ะ แล้วก็มีน้ำแข็งอยู่ในนี้นะคะ
อ่ะปังด้วย
และเราเดี๋ยวต้องต้องใช้กรรไกรตัดกล่องนมด้วยนะอ่ะขั้นตอนแรกอ่ะช่วยกันพี่ตุลกับน้องตาลช่วยกันเอาน้ำแข็งลงในถุงครับ เอาหยิบลงในถุงครับ
ฮ่าฮ่า
อ่ะหยิบลงหยิบใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมดเลยครับ
ก็เลยน้ำกันกิน
อย่าเพิ่งกินสิ
แอะ
เดี๋ยวไม่มีน้ำแข็งทำอ่ะ
น้องกันอยากกินก้อนเล็ก
อ่าอ่าค่ะค่ะอ่ะพี่ตูนช่วยกันอ่ะเอาลง
ก้อนเล็กก็ลงด้วย
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
น้ำแข็งมันมันติดเลยมันเชือกจน
อ่ะน้องตังใส่
โอ้ยเย็นมึง
โอ้เย็นมืออ้าค่อยๆใส่นะคะ อ่ะโอเค อย่าสิเดี๋ยวก่อนสิคะ อ่ะโอเค แค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะ
ติดมืออะ
อ่ะเสร็จแล้วทีนี้เราจะเทเกลือใส่ลงไปนะคะ เทเกลือใส่ลงไปนะ เดี๋ยวเทให้หมดเลยนะ
โอ๊ย
เทให้หมด เท อ่ะพี่ตุลเท พี่ตุลเทเกลือใส่ลงไป พี่ตุลมา
ทำไมอ่ะ
น้องตังอยากเทบ้าง
ยืนตรงนี้ อ่ะน้องตังก็ได้อ่ะอ่ะมามาอึ๊บอ่ะน้องตังเท เท มันไม่ค่อยออก เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดิ
ไม่ค่อยออกอ่ะ
เปิดหมดเลย โอ้ แม่เทแล้วนะ เทแล้วนะ เดี๋ยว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 มีอีก เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวมีอีก
แม่ตุนเทบ้างไหม
ได้
อ่ะให้ตุนเทเนาะ
อย่าทำหกนะคะ อย่าทำหกนะคะ
ค่ะแม่
อ่ะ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 อันนี้กระปุกเกลืออ่ะ อ่ะพี่ตุลตักช้อนหนึ่งพี่ตุลมายืนตรงนี้ ตักใส่ช้อนหนึ่งลูก ตักใส่เลยโอเค
กระปุกเรือเนี่ยนะ
อีก อีกช้อนหนึ่ง
กระปุกเรืออะไรเล่าไม่ใช่
ค่ะกระปุกเกลืออ่ะพอแล้วพอแล้วให้น้องมั่งให้น้องให้น้องช้อนหนึ่งอ่ะน้องใส่ น้องตักมาใส่ช้อนหนึ่ง
ยีด้วยจับ
โอเคอ่ะพอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะอ่ะตอนนี้อันนี้เราเอาใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ
กินน้ำแข็งกัน
ต่อไป มาต่อไป อันนี้ตั้งวางพักไว้ก่อน อ่ะต่อไป อ่ะอันนี้เราจะใส่นมลงไปนะคะ เราจะใส่นมลงไปนะ
นมวัว
ใช่นมวัว
น้องตังรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยตังไว้
ให้ตรงกลางหัวฮะ
อะ
อ่ะ พี่ตุลกางถุงไว้นะ
โอ้โหโอเคขนาดนี้
งำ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 
แม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะอ่ะพอละพอละพอละ
งำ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 
เต็มเลย
งำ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 
เต็มเลยครับแม่
อ่ะแล้ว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 เราก็ปิด
งำงำงำ
ปิดถุงก่อน ปิดถุงนะคะ อ่ะ แล้วพี่ตุลเอาถุง เอาถุงใส่เข้าไปในนี้เลยลูก
โอ้โอ้
ใส่เข้าไปวางดีๆ
โอ้โอ้ย
โอเค
พอดี
ต่อไป
เจ๋ง
teacher บอกว่าให้เขย่า teacher บอกว่าให้เขย่า เดี๋ยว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 อ้าวไปพี่ตุลเขย่าเลยลูก อ้าวเขย่า
อยากเขย่าด้วย
เขย่าเขย่า
อยากเขย่าด้วย
อ่ะช่วยกันช่วยกันอ่ะเขย่าเขย่าเขย่า
ขยาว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 
เขย่าเขย่า
เขย่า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 
เขย่าเขย่า
แม่พอแล้ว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 
เขย่า โอ้พอ
จะได้ต้องเขย่าจนกว่าจะเป็นไอติมนะ
โอ้ย
อันเลย
แบบมันสั่งด้วย
ระวังระวัง อ่ะเขย่าเขย่า
โอ้โห
ใครเอาเลยน้ำกันกินน้ำแข็งนะ
กินไปเพื่อนเลยกินเลยใครกระตุก
อย่าเดี๋ยวถุงแตกเดี๋ยวถุงแตกเอาเอาน้ำแข็งเทใส่ปากเหรอคะ
กินน้ำตังเทใส่ปาก
เอ้า
อู้เย็นมือมาก
ไม่ค่อยเย็น
น้ำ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 
อ่ะพี่ตุลเขย่าก่อนดิ อ่ะเขย่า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 อย่างนี้เขย่าอย่างนี้
โอ้ยเย็นมือหนี
เย็นมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเกลือนะ เกลือมันไปทำปฏิกิริยา กับ
โอ้นุ่ม
น้ำแข็งมันก็เลยเย็นมาก เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวนม
อ้า
นมจะกลายเป็นไอติมไหมนะ
แม่น้ำเริ่มหยดละ
โอ้
หยดเป็นฝนเลย โอ้สงสัยจะละลายความร้อนได้
อ้าวเย็นมาก
โอ้โห
อู้เย็น
เวลาถ้าต้นหมอต้องมาแปะเนี่ยต้นอาจจะเย็นสบายแล้วก็ได้
อู้เย็นเจี๊ยบเลย
แม่หยุดเลยละ
ตัวน้องตังน่าจะแข็ง
แต่มันยังไม่เป็นไอติมเลยนะคะ อีกนิดนึง
นี่หนึ่ง
โอ้โหเย็นมากเลยครับแม่
ไหนขอจำหน่อย โอ้โห
อุ้ยเย็น
เริ่มตรง
โอ้ ยเย็นมาก เย็นมากอ่ะ เย็นจริงเลยเห็นหมด
โอ้ยเย็น
เอากระดาษจับไม่ค่อยเย็นเลย
อ๋อเย็นเจี๊ยบเลย
แต่กระดาษละลายหมดเลย
โอ้ฮะ
ละลายหมดเลย คอยเช็ดพื้นให้
โอ้ยละลายหมดเลย
เริ่ม แม่แม่แม่
แม่หยุดหยุดเพื่อโตหมดแล้วนะ
โอ้ย
เกลือก็เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวลองเปิด
ไม่รู้ไม่
โอ้ย
ดูนะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะว่าเป็นไอติมหรือเปล่า
ไม่รู้โอ้
ว้าว ว้าว เป็นไอติมจริง
โอ้
ๆ ด้วยอ่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวไปเอาถ้วยมานะ
โอ้
แล้วเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวถ่ายส่ง teacher นะครับ
เราต้องขอเช็ดต้นโตะตรงน้ำแป๊บ <laughs> รอแป๊บนะใกล้เสร็จแล้ว
ว้า ว
อุ้ย
เป็นไอติมจริง ๆ ด้วยอ่ะ
อยากกินอ่ะ น้องตังน้องตังไม่กินหรอกไอติม
เป็นไอติมนม พี่ตุลขยับมาตรงนี้ ถ่ายให้ teacher ดูนะ
น้องนางไม่กินหรอก
ดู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 
มันอร่อยจะตาย โอ้โห
โห เป็นไอติมเลยอะ
โอ้โห โอ้โห มาเป็นก้อนเลย
อ่ะ พี่ตุลถ่ายถือไว้ถือ
แม่ น้องตังกินได้ไหมอ่ะ
พี่ตุลมา
ฮะ
อ่ะ พี่ตุลถือไว้อย่างนี้ แม่จะถ่ายรูปให้ teacher ดู
แม่